คือเก้าอี้มันต่ำกว่าอันที่ซ้อมอ่ะ
ไม่ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
มันเตี้ยกว่าตรงที่ซ้อมอ่ะ
นี่มันเป็นบทเรียนแล้วนะเมื่อวานเมื่อวานเขานั่งอย่างนี้นะ
แล้วต้องมีคนไปไปไปสอนอ่ะว่าต้องนั่งยังไงให้ถูก
อ่าแป๊บนึงนะนี่ขนาดสนุกสนานมากเลยเงียบกันมากเลยนะฮะเอ็กซ์ตร้าเงียบมาก
ใช่ นี่ยังอยู่กับเราอยู่หรือเปล่า
แล้วประเด็นคือ วอทำไมรู้ไหมฮะกลัวโป๊ก็เลยไม่ใส่กางเกงในมาด้วย
ใช่ใช่ใส่อยู่ใส่อยู่
เขาจะได้ไม่รู้
แต่
ใส่ใส่มาฮะใส่ฮะ
ใส่ใช่ไหม ใส่นะโอเค
ยังไงนะฮะอันนี้อ่ะ
มี มันมีมันมีเกงซับ
อ่า
เฟิร์
มีมีเกงซับแล้วมีเกงซับแล้ว
ไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ได้หรอ
ตายห่าแล้วทุกคน
เดี๋ยวรายการเริ่มไม่ได้เพราะแขกยังหาทางนั่งไม่ได้เลย
มันนั่งยังไงครับ
ไขว่ห้างไขว่ห้างหนีบไว้
ไหวห้างนะ
แนะนำวิธีได้ไหมนั่งยังไงได้บ้าง เดี๋ยวแล้วตอนตวัดขาขึ้นไปอะตะเกีย
ฮะ
โอเคอยู่ใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
หมายถึงว่าข้างหน้าได้คลิปโอเคแล้วใช่ไหม เฮ้ยหวอหวอมีเสียงหวอหวอออก
ครับ อ่ะมาอ่ะ
เราจะช่วยวอยังไงดีทุกคน
อ่ะมาครับ
อ้าว
อ๋อเฮ้ยนี่นี่นี่เขามีตัวช่วยเขามีตัวช่วยครับ
อ๋อ อ๋อโอเค โอเคแหมอันนี้ก็นึกว่าจะถอดเสื้อมาแบบว่ากันโป
โอ้ยผมก็ใจหายหมดเลย
เออเออโอเค ใช่ ให้มันหนุนคอ
ครับผม
ครับ
จริงๆเชียว โอเค
แม่
โอเคเอางี้แล้วกัน วอไม่ต้องไม่ต้องกลัวโป๊เพราะถ้าเริ่มโป๊เดี๋ยวจะมีสัญญาณหวอออกออกมา
ไม่ ครับ ได้ครับได้ได้ได้
สมมุติถ้าโป๊ปุ๊บขอเสียงฮะ
อ่ะปั๊บ โอ้โห
ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเราจะรีบให้ทีมงานเข้าดูแลชาร์จเลยโอเคนะฮะนะครับก็
ผมต้องปิดแล้ว ครับ
เอางี้ก็แล้วกันคืนกำไรแฟนๆไปบ้าง
อ่าได้ ผมไม่ติดอยู่แล้วครับ อ่ะ ชีชีวิตหนึ่งไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเออ
มันเป็นกางเกงซับทุกท่าน เป็นกางเกง
เออ
กางเกงซับ
ซับกางเกงซับ เออไม่ต้องกังวลเยอะ
เขาห่วงกันเขาเป็นห่วงกัน